ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับ ใครสนใจเติมคูปองนะครับ สามารถเติมกับเราได้นะ ใครที่เติมในเกมนะ ก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับ เพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะ ส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับ ก็แนะนำนะครับ เติมกับผมนะ ก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับ ได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับ คุ้มมากๆนะ สวัสดีครับ อัปเดตเกม DDTank นะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ก็จะมีหัวข้ออุปกรณ์ใหม่เฟสที่สองนะครับ ดันใหม่เฟสที่สองนะ ก็จะเป็นทั้งดันวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามานะ แก้ไขเรื่องศิลานะครับ จะปรับเปลี่ยนศิลานะ จากปกตินะครับ ตัวศิลาก็จะตายนะ ก็จะปรับเป็นไม่ตายครับ แล้วก็จะมีหัวข้อย่อยๆของศิลาด้วยนะ เพิ่มกิจกรรมคริสต์มาสเข้ามานะครับ เพิ่มด่านคริสต์มาสด้วยนะ ก็จะเป็นด่านจำกัดเวลานะครับ เพิ่มชิ้นส่วนคีรอฟแล้วก็จิ้งจอกนะครับ เข้ามาในร้านค้าแลกชิ้นส่วนนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนสัตว์ขี่นะ แล้วก็อีกสองสิ่งนะครับที่ยังไม่ได้บอกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของดันต่างๆนะครับ buff ดันต่างๆให้อึดขึ้นแล้วก็ตายยาก เพิ่มหลอดสถานะของโล่นะครับ ก็จะบอกโล่จำนวนเท่าไหร่นะครับ มาดูตรงนี้กันก่อนครับ กิจกรรมจำกัดเวลานะ ก็จะเป็นการบอกกิจกรรมนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็ที่จะเข้ามาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกระต่ายนะ แล้วก็คานิวอลครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็จะเข้ามาเป็น Merry Christmas นะ ปฏิมากรน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นดันนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นชุดนะ น่าจะเข้ามาขายในร้านค้านะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เฟสที่สองนะ ก็จะเพิ่มด่านเข้ามาครับนี่ครับ ปราดแห่งความชั่วนะครับ ก็จะใช้ตั๋วฟ้าสองนะครับ ดูสัญลักษณ์ดีๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสองขีดนะครับ ก็วิธีการหาตั๋วฟ้าสองนะ ก็เหมือนเดิมครับ ได้จากการล็อกอินนะครับนี่ ส่วนคนที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองนะ หรือเฟสที่หนึ่งกับเฟสที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตั๋วท้าทายทีมสองแลกเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่านะครับจะมีการแก้ไขนะครับ เราสามารถแลกตั๋วเฟสที่หนึ่งเป็นเฟสที่สองได้นะครับ ไม่ต้องห่วง ในส่วนของไอเทมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยกองุ่น คอเดียราย แล้วก็หยกลุงสนีนะครับ ของเฟสที่หนึ่งใช้ร่วมกับเฟสที่สองได้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เฟสที่สองนะครับ มันก็จะมีหลายๆเซตนะที่ค่อนข้างดีครับ แต่ส่วนตัวนะครับคิดว่าเซตแปดชิ้นนะครับ ยังไงก็ดีนะครับ เพราะว่าตัว skill นะครับปกติเซตหกชิ้นจะมีสาม skill ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นสี่ skill นะครับ รวมทั้ง buff ด้วยนะ ในส่วนของเซตอุปกรณ์เฟสที่สองนะครับ แต่ละเซตที่เป็นแปดชิ้นนะครับ ผมมองว่าดีนะ แต่ว่าดียังไงก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ เซตนี้นะครับเป็นเซตเกี่ยวกับลด damage เป็นพิษ รู้สึกว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันครับ สำหรับผู้เล่นที่ support นะ เพราะว่าตัว skill ครบ แปด ชิ้นนะครับ ก็จะได้รับลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลา สอง รอบ ซึ่งพันธมิตรทั้งหมดเลยนะ ในระยะ เจ็ดร้อย อ่ะ ถือว่าระยะค่อนข้างกว้างนะ ส่วน status นะครับ ก็จะเป็นต้านทานแม่นยำนะครับ ต้านทานธาตุนะ หก ชิ้นนะครับ ก็จะได้รับลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย ถือว่าดีจัดเลย อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เขาบอกว่าเมื่อใช้พลังพิเศษนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายจะถูกเพิ่มความเสียหาย เพิ่มเติมเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับในการต่อสู้นี้ คือขีดจำกัดสูงสุดอ่ะ สี่หมื่น นะ อารมณ์คล้ายๆกับ skill ของปักเป้านะครับ skill ติดตัวครับ คือคล้ายๆกันเลยนะครับ skill หก ชิ้นกับ แปด ชิ้นนะ อันนี้ล่ะ น่าสนใจไหม อันนี้ทนทานธาตุนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแกร่งของธาตุบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นธาตุแข็งนะ หรือโจมตีธาตุนี่แหละ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ ความแข็งแกร่งที่เหลืออยู่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจคืออะไรครับ แต่จะได้รับค่าโล่พลังชีวิตสูงสุดเท่ากับความแข็งแกร่งที่เหลืออยู่ คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โล่จะคงอยู่จนกว่าจะเริ่มรอบต่อไป เฮ้ย สายโล่เลยนะ ความเสียหายธาตุบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เซตนี้น่าสนใจนะครับ เอาไว้ลงศิลานะ น่าสนใจมากๆนะครับ มีโล่ด้วยนะ เมื่อถูกโจมตี โจมตีเป้าหมายจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้ย อันนี้ก็ดีว่ะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ หุย จะได้รับ damage ด้วยนะ แจ่มเหมือนกันนะครับ เซตนี้นะครับ อัตราคิบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีทุกแหล่งบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ นี่เลยข้อดี หายตัวครับ โจมตีก็ยังล่องหนอยู่นะ เมื่ออยู่ในสถานะหายตัวนะครับ ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมครับ ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เมื่อเริ่มรอบนะครับ ได้รับเอฟเฟกต์ล่องหนอันทรงพลังอยู่เวลาสองรอบนะครับ สอง turn อ่ะ จะไม่ปรากฏเมื่อได้รับความเสียหาย เอฟเฟกต์นี้ cooldown สี่ turn นะครับ ค่าผู้เล่นศัตรูจะมีการสร้างมูลค่า ค่าศัตรูนะครับ จะไม่มีการสร้างมูลค่าการรอคอยในรอบนี้ และความแข็งแกร่ง ห้าสิบ จะถูกฟื้นฟู น่าจะเป็น rate นะครับ ถูก heal นะ ไม่ rate ก็พลังงานนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่รับ ห้าสิบ หน่วยนะ เจ๋งอ่ะ น่าจะเป็นพลังงานนะครับ อารมณ์เดียวกับดาบเรชาโดเลยนะครับ เจ๋งนะ น่าจะเป็นเซตของดาบเรชาโดนะ เซตเงาครับ อันนี้อะไรอ่ะ ต้านทานธาตุนะครับ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเทมที่ใช้ความแข็งแกร่งลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด rate อ๋อ ไม่รู้ว่า rate หรือว่าพลังงานนะครับ เดี๋ยวมีแค่หกชิ้นเองเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ๋อ มีหกชิ้นนะครับ เฮ้ย ไม่ค่อยดีว่ะ แล้วไหนเซตดูดเลือดอ่ะ เฮ้ย เสียดายอ่ะ เซตดูดเลือดมีหกชิ้นน่ะ เฮ้ย แอบเสียดายอ่ะ แสดงว่าครับเซตแปดชิ้นนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซตนะครับ เฮ้ยผมชอบเซตนี้อ่ะ เซตเงานะครับ น่าสนใจ อีกหนึ่งเซตนะ เซตนี้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเซตเงาอ่ะน่าสนใจสุดๆเลยนะครับ แล้วก็เซตนี้นะครับ เซตนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เป็น skill พิษนะ น่าสนใจนะ เซตพิษก็น่าสนใจนะ บอกเลยอุ้ยเสียดายเซตดูดเลือดว่ะ เสียดายมากๆนะครับ มีแค่หกชิ้นเองนะ แอบเสียดายนิดนึงนะครับ แต่ว่าสามารถใช้ร่วมกับเซตอื่นได้นะ แต่ผมมองว่ายังไงก็สู้เซตแปดชิ้นไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่มีของทองเลยนะ เป็นเซตหกชิ้นนะครับ โอเคครับ ในส่วนของเซตอื่นๆนะ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงแล้วกันนะครับ เราพูดถึงเซตแปดชิ้นก่อนนะ เพราะว่าเซตแปดชิ้นมันดีจริงๆนะครับ คิดว่าดีทั้งหมดเลยนะ ยิ่งได้ของทองครับ ยิ่งดีนะ นี่ครับธาตุอ่อนหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะ อันนี้ล่ะ ต้านทาน critical ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ไรเอ่ย ธาตุแข็งหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ล่ะ โจมตีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ไรเอ่ย critical ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สาย cri เลยนะ เหมาะกับดาบมากๆเลยครับ หยกองุ่น คอเดียไร แล้วก็หยกหลงเสน่ห์นะครับ เฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง ใช้ร่วมกันได้ สิ่งที่ได้ครับ ตัวที่หนึ่งนะ แนะนำครับอย่างแรกนะ ในเรื่องของศิลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นของ Global นะ เป็นระบบใหม่นะครับ ส่วนของ เอส นะครับ ต้องรอพรุ่งนี้นะ ตรงนี้มีหกหางนะ แลกได้ครับ แต่ว่าไม่มีคีรอฟไม่แลกนะ ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ทำไมไม่ใส่มา ในส่วนของ Apple นะครับ สามารถแลกคีรอฟได้แล้วนะครับ เนี่ย ทั้งคีรอฟทั้งจิ้งจอกนะครับ เดี๋ยวเราลงด่านใหม่แล้วกันนะ มีกี่ระดับอ่ะ มีระดับเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใช้รุนธาตุกันนะ อุ้ยโล่อย่างเยอะเลยอ่ะ แล้วโล่เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โล่จะแตกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยอย่างน้อยโล่ก็แตกอยู่นะ ก็แนะนำนะครับ ใครมีหมีนะครับ เล่นหมีดีกว่า เหตุผลนะครับหมีสามารถชำระล้างโล่ได้นะ หรือไม่ก็เล่นตัวพวก skill ที่ตีทะลุโล่นะครับ ตีโดยตรงอ่ะ มีราชันเตโชใช่ไหม น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมเอาหมีมาดีกว่านะ ตัวหมีครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายได้ด้วยนะ บวกสอง อุ้ยไม่แตกว่ะ ชุดเดียว หรือว่าเราต้องเล่นตัว นั่นน่ะ เจ้า อะไรแล้วนะ พูดปีใหม่อ่ะ อสูรปีใหม่อ่ะ แต่เมื่อกี้เห็นในเว็บนะครับ มันก็จะมีตราสัญลักษณ์เลขสองอยู่นะ น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ อสูรปีใหม่ ลองละกัน ใครที่รับตั๋ววันนี้นะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยครับ คุณไม่ได้ตั๋วนะ สามใบเลยนะครับ ลองดูหน่อยดิ ทะลุหรือเปล่า โอ้โห เกือบแตกอ่ะ นิดเดียว ชิ้นส่วนที่สอง อ๋อ ใช้ได้เหมือนกันใช่ปะ ตั๋วก็หมดแล้วนะครับ มีแค่สามใบเอง อุปกรณ์ แต่ในส่วนของการแลกนะครับ เฟสที่หนึ่งกับเฟสที่สองนะครับ ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะ มีแค่หยกองุ่นนะครับ ที่สามารถใช้ร่วมกันได้ ดังนั้นครับ อันนี้ที่เหลือนะ ก็เปิดไปเลยครับ เจ็ดกล่อง โอ้โห โคตรเกลือเลยครับ ในส่วนของด่านนะครับ ผมคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะ ก็ต้องมารอลุ้นครับ เนี่ยครับ สองร้อยกว่าใบนะ จริงๆควรน่าจะแลกได้นะ สองร้อยกว่าใบนี้แลกเป็นเนี่ย ของเฟสที่สองอ่ะ น่าสนใจนะครับ ไปย่อยแป๊บหนึ่งนะครับ ย่อยอุปกรณ์ อันนี้ล็อกไว้ก่อนนะ อันนี้ก็ล็อกไว้ก่อน โอเค ย่อยเลยละกัน ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเราจะได้เซตไหนในเราจะได้เซตไหนครับของเฟสที่สอง ก็จบคลิปนี้ผมน่าจะไปทำคลิปอัปเกรดคีย์ล็อบต่อนะ เพราะว่าจะทำบันไดเนี่ยครับ เอาไปใช้ฮาน เพราะว่าจะทำบันไดเอาไปใช้ฮานนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ กับการอัปเดตใหม่นะครับ การอัปเดตในหัวข้อของศิลานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อย่อยนะครับ หนึ่งครับ ตัวศิลานะครับ จะไม่สามารถชนะอีกต่อไปได้นะครับ คือไม่ตายนะ สอง มีรายได้เป็นจำนวนหนึ่งนะครับ ของทุกวัน สาม นะครับ เวลาเปิดปิดของศิลานะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนนะ ปกตินะครับ สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ เป็น ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ้างอิงเวลาในเกมนะครับ ส่วนเวลาของบ้านเรานะครับ เอ เอส นะครับ ก็จะเป็นเวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วน เอ็น เอ หรือ Global นะครับ ก็จะเป็นเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถึง ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่ นะครับ ก็จะเพิ่มและปรับเปลี่ยนไอเทมในร้านค้าศิลานะครับ ก็มาดูในส่วนของร้านค้าศิลากันก่อนนะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีปราดนกฮูก มังกรพระสุธานะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะ พูดนะครับ สามารถแลกได้สูงสุดนะครับ สัตว์เลี้ยงระดับตำนานนะครับ สามารถแลกได้สูงสุด สาม ชิ้นนะครับ ปกติ สี่ ชิ้นนะ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงระดับสีม่วงนะครับ ปกติแลกได้ สี่ ชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ แลกได้สูงสุด เจ็ด ชิ้นนะครับ ก็จะเพิ่มผลึกอวกาศเข้ามานะ ดับเหล็กชั้นสูง ดับเหล็กชั้นต้น ตราไรเดอร์นะครับ ระดับต่างๆนะ หยดน้ำค้างสีเขียวนะ ศิลาเวทเวลหนึ่ง สอง สามนะครับ น้ำยานะครับ ทอง ผลึกคริสตัล หินธาตุนะครับ คริสตัล แอปเปิล และก็หินไรเวลหนึ่งนะครับ ซึ่งอัปเดตรอบนี้นะครับ ตัวศิลานะครับ มีบทบาทมากๆนะ ในส่วนของเหรียญนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ อันนี้นะครับ น่าจะบั๊กนะ ที่ผมเข้าไปดูนะครับ ในร้านค้าของโคลอสเซียมนะครับ มันก็จะมีไอเทมบางไอเทมนะครับ คล้ายๆกับในร้านค้าศิลาเลยนะครับ นี่เลยครับ ชื่ออาจจะเหมือนกันนะครับ โคลอสเซียมกับโคลอสซัสนะ คิดว่าชื่ออาจจะคล้ายกันนะครับ มันก็เลยเพิ่มเข้ามาในนี้นะ นี่ครับ ก็จะใช้เหรียญศิลาเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันทับกันหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าอันนี้ในศิลานะครับ ไม่มีนะ น่าจะบั๊กนะ ในส่วนของ เอส นะครับ มันยังไม่แสดงผลนะ อันนี้เป็นของ จี บี หรือ Global นะครับ หน้าตา interface ของศิลานะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ รูปแบบการเล่นนะครับ เปลี่ยนนิดนึงนะครับ ปกตินะครับ เราเข้าจำนวนกี่รอบก็ได้นะ แต่ตอนนี้นะครับ โดนจำกัดเหลือ ห้า ครั้งนะครับ ในส่วนของสูตรอมตะนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้พลังแค่ สามแสน เองนะครับ น่าจะทำอะไรไม่ได้เยอะกว่าตัวหลักของผมนะโอ้โห เอาหันหยาบแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็จะมี damage เพิ่มเข้ามานะ โดนเปล่าวะ โดนอยู่นะครับ ไม่คลิเลยอ่ะเหมือนว่าศิลาจะตีเบามากๆนะ ก็เปลี่ยนแค่รูปแบบนะครับ ในเรื่องของ turn นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ได้ห้าร้อยหกสิบหรอเดี๋ยวขอดูเหรียญแป๊บนึงนะครับ ว่าเรามีเหรียญเท่าไหร่นะ ตอนแรกเรามีอยู่ สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม ในส่วนของการลัดบอสนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะ ในส่วนของอันดับนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อันดับที่หนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ ก็จะได้ เจ็ดพัน นะครับ ปกติมันได้ สี่พันแปดร้อย อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ นะครับ ได้ ห้าพันสองร้อย นะครับ ปกติมันได้ สี่พัน ต้นๆนะครับ อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ได้ สามพันห้าร้อย นะครับ ปกติมันได้อยู่ สามพันสองร้อย นะ สามพันสองร้อย ถึง สามพันสามร้อย นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ ได้ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ปกติมันได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารวมตรงนี้หรือยังนะครับ ตรงนี้นะครับ ผู้เล่นทุกคนที่เข้าร่วมนะครับ ก็จะได้รับเหรียญ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ถามว่าดีไหมเล่นห้ารอบ ส่วนตัวมองว่าดีนะ ดีมากๆนะครับ เพราะว่าอะไร อย่างสมมติเอสโซนหนึ่งของผมนะครับ หนึ่งวันอะเล่นได้แค่หนึ่งรอบครับ ได้แค่สองร้อยสี่สิบเหรียญนะ ต่อรอบ ตอนนี้ก็ได้ห้าร้อยกว่าเหรียญนะ และ และสิ่งที่ดีขึ้นครับ เรื่องของคะแนนนะ แล้วก็ในเรื่องของเหรียญนะครับ ได้เยอะขึ้นนะครับ อืม ดีนะ อย่างบางเซิร์ฟนะครับ ผู้เล่นน้อยหรือว่าการตีศิลาไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ก็แก้ไขได้นะ และทุกคนนะครับก็จะได้รอบเท่ากัน คือดีทั้งผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่า และก็ผู้เล่นที่ไม่มี damage นะครับ ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าใครที่ไม่มี damage ครับ ก็ไปแข่งกันเรื่องของคะแนนนะศิลาหลังจากนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในเรื่องของ rune นะครับ หลังจากนี้ rune อัตรา cri rune critical นะครับ ไม่มีผลแล้ว ต่อให้ cri นะครับ damage เท่ากับไม่ cri นะ ดังนั้นครับ เราต้องมาเล่น rune ธาตุนะครับ แล้วก็ตัวสัตว์ขี่นะครับ ก็เน้นสาย damage เพิ่ม damage เพิ่มความเสียหายนะครับ พวกนี้ก็จะทำให้เราทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้นะครับ เราก็จะได้ตีแค่วันละห้ารอบนะครับ ก็ได้แต่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเอาสัตว์ขี่ตัวไหนมาเล่นนะครับสำหรับผมนะ อันนี้ plan ของผมนะครับ ผมก็จะเล่นสูตรบล็อกหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือโอกาสบล็อกหนึ่งร้อย บล็อก damage หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จะใช้คู่กับเซตดูดเลือดนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่แน่ใจนะว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าเราทำ damage ได้น้อยลงนะ แต่ถ้าทำ damage ได้ประมาณหลักแสนนะ ยังพอไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าทำได้หลักหมื่นนะ ผมว่าผมน่าจะไม่รอดนะครับ ว่าจะเล่นสายอมตะนะครับ มันก็ไม่เชิงอมตะหรอก แค่เราไม่ตายนะ เราจะใช้ดูดเลือดนะครับ ในการฮิวเลือดแทน สัตว์ขี่ที่ผมจะเล่นนะครับ ก็น่าจะเป็นเป็ดนะครับ เพราะว่าตัวเป็ดนะครับ ยิ่งโดนโจมตี ยิ่งได้รับ damage นะครับ สิบ stack ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อโดน damage นะครับ เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้รับโล่นะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ สูตรอมตะต้องมีโล่ ดังนั้นครับ ผมก็น่าจะเลือกเป็ดนะ เมื่อเราโดนตีในหนึ่ง turn อะ ยังไงโล่ไม่ต้องออกนะครับ ดังนั้นครับ ก็น่าจะต้องเป็นแบบนี้ละกันนะ หรือเพื่อนๆอาจจะเล่นแบบปกติก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ เล่นแบบปกติเลย turn ปกตินะครับ แต่แค่เปลี่ยนรูปแบบในการเล่นเฉยๆนะครับ จาก ปกติเล่นได้กี่รอบก็ได้นะครับ จนกว่าบอสจะตาย แต่ตอนนี้นะครับบอสมันไม่ตายครับ ในส่วนของธาตุอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่านะครับ สัตว์เลี้ยงสองตัวที่ฮิตมากๆนะ ก็จะมีภูตพฤกษา มังกรดิน แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวครับที่น่าจะ work นะ ก็จะเป็นตัวกระทิงนะครับ ตัวกระทิงก็น่าสนใจนะ ในส่วนของชิ้นส่วนคีรอฟนะ ตรงนี้เลยครับ ในส่วนของดันนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นยากขึ้น ตัวดันนะครับมีความอึดมากขึ้นนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าจะอึดขนาดไหนนะ ตอนนี้นะครับผมก็พลัง หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ในส่วนของ rune นะครับ เราก็จะใช้ rune cri นะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ cri สามร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะ test ด่านนี้นะครับ ด่านหมีนะ คือปกตินะครับ ผมใช้เซตนี้นะครับ หลังจากลงซันโวนะ แล้วมาลงด่านหมีนะครับ ปกติก็จะผ่านนะครับ เมื่อปรับนะครับ ไม่ผ่านนะครับ คือหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ผ่านครับ คือในหนึ่ง turn น่ะ มันไม่ผ่านครับ คือปกตินะครับ ผมเล่นจบภายในหนึ่ง turn นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูครับ ปกติอย่างน้อยอ่ะ สี่แสนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สองแสน กว่าๆนะ โดน nerf นะครับ buff ดัน nerf ตัวเรานะ เดี๋ยวอยากลองนะว่าถ้ามี skill ของดาบนะครับ จะแรงขึ้นไหมนะ ก็ยังแตกในหนึ่งฮิตอยู่นะครับ แต่ต้องกด skill ของ Snow Queen นะครับ เพื่อปลดล็อกขานะ แล้วก็ฆ่ามันได้เราได้ buff ด้วย และเราก็ได้ buff จากการฆ่าด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลองอีกนิดนะ ผมคิดว่าถ้าเล่นพูดพฤกษานะครับ ก็น่าจะมีโอกาสแตกอยู่นะครับ ก็น่าจะหนึ่งฮิตเหมือนกันนะ บอสตีเราเบามากนะครับ เรามีบล็อกค่อนข้างเยอะนะ โดน nerf จัดเลยนะ ปกติคือหนึ่งนัดต้องแตกแล้วนะครับ อันนี้คือต้องยิงสองนัดนะ nerf จะจัดเลยนะครับ โอ้โห ก็ทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับ ผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นทุกด่านนะครับ เดี๋ยวลองธาตุไฟกันบ้างนะ ขอกีตาร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิกค่อนข้างเยอะนะ โอเค ผมคิดว่าหนึ่งยิตน่าจะไม่แตกนะ เพลอๆนะครับ จบภายในสอง turn นะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ มันไม่ยากครับ ก็ยังแตกนะ แต่บอลลงนะครับ ปกติมัน เก้าแสนนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนนะ สำหรับผม ผมพลังเยอะก็น่าจะไม่ยากนะครับ ยังจบภายในหนึ่ง turn ได้ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ หลังจากนี้อาจจะยากนิดนึงนะ ก็จะเพิ่มในส่วนของกิจกรรมสิทธิพิเศษ login นะครับ login ครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ รับกล่องอุปกรณ์ เฟสที่หนึ่งเลือกได้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ทุกอุปกรณ์นะ ไม่แน่ใจนะครับว่า bug หรืออะไรนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ ถามว่าดีไหมสำหรับผมผมมองว่าดีครับ ไม่ว่าจะตัวผมหรือผู้เล่นมือใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเปียโกะนะครับ เป็นตัวสำคัญในการจัดฝูงธาตุน้ำนะครับ แล้วเพื่อนๆได้อีกหนึ่งตัวนะครับ การอัปเกรด skill นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆครับ จะทำให้จัดฝูงง่ายขึ้น เพราะว่าการที่จะได้ตัว legend นะครับ หรือตัวระดับตำนานนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ยิ่งตัวเก่าๆนะครับ บางครั้งมันหาไม่ได้นะ ดังนั้นครับเขามาแจกแล้วก็รับได้เลยนะ ก็มีไม่กี่อย่างครับที่น่าสนใจครับ แต่ว่าทั้งหมดถ้าให้ฟรีๆครับ มันก็ดี ก็สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นกล่องอุปกรณ์เฟสที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้ไปก่อนนะ แล้วค่อยไปเก็บเฟสที่สองกันต่อ